สมัย เวทีที่เปิดโอกาสให้คุณมีส่วนร่วม กับเวทีคนตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทตรัง ฟังทั่วโลก
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเวทีคนตรังค่ะ สวทตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะ เอ เอ็ม แปดร้อยสิบ กิโลเฮิรตซ์ติดตามเราผ่านหน้าเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอทตรังเรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช Facebook Fanpage นะคะ สวทตรังไลฟ์ค่ะ แล้วก็ยังมีรายการย้อนหลังให้ได้ติดตามนะคะ ผ่าน YouTube Channel สวทตรังกรมประชาสัมพันธ์นั่นเองค่ะ โยยศพรรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังคะและวันนี้เราได้รับเกียรติจากนายสัตวแพทย์ชำนาญการพิเศษนะคะ หัวหน้ากลุ่มพัฒนาคุณภาพสินค้าปศุสัตว์สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตรังนะคะ คุณวิสิทธิ์ทองเที่ยงนั่นเองสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะนะคะวันนี้เรานะคะได้ติดตามการทำงานของสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตรังกันมาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะคุณผู้ฟังค่ะแล้วก็ในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะฝนตกแล้วเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับพื้นที่ภาคใต้และก็จังหวัดตรังของเราหลายหน่วยงานก็มีการเตรียมความพร้อมรับมือกับสาธารณภัยในช่วงหน้าฝนเช่นเดียวกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตรังของเราเหมือนกันนะคะเราตระเตรียมอะไรในช่วงหน้าฝนไว้คะ
ครับจริงๆแล้วนี่คือในช่วงหน้าฝนนะครับก็เป็นช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับก็อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรนะครับที่เป็นเจ้าของสัตว์นะครับก็ก็พยายามดูแลสัตว์นะครับไม่ให้เขาไปโดนฝนหรือว่าโดนลมโดนอะไรเนี่ยครับทำให้เขามีปัญหาในเรื่องสุขภาพอ่านะครับก็อันนี้ส่วนหนึ่งทีนี้เอ่อถ้าเกิดว่าในช่วงที่มีภัยพิบัตินะครับในอาจจะมีพวกน้ำท่วมอะไรเงี้ยผมเอ่อคิดว่าเราน่าจะแบ่งแบ่งเอ่อโซน
ค่ะ
เอ่อการการดูแลนะครับเป็นเป็นสามระยะนะครับก็คือระยะแรกนี่คือเป็นระยะที่ก่อนเกิดภัยนะครับเราเรียกว่าก่อนเกิดภัยก่อนเกิดภัยพิบัติเนี่ยเราก็ต้องต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับเกษตรกรนะครับเอ่ออย่างน้อยนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายแล้วก็ถ้าเกิดความเสียหายขึ้นมานี่ก็ท่านอาจจะต้องควรจะได้รับค่าชดเชยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสำคัญที่สุดคือเอ่อทางท่านเกษตรกรนะครับท่านจะต้องคือต้องไปขึ้นทะเบียนผู้เลี้ยงสัตว์ก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การขึ้นทะเบียนผู้เลี้ยงสัตว์นี่ก็เอาไปขึ้นที่ปศุสัตว์อำเภอนะครับในอำเภอของท่านนะครับเพื่อที่จะเป็นใช้เป็นหลักฐานนะครับในการเบิกค่าชดเชยนะครับซึ่งจะมีหลักเกณฑ์ของกระทรวงเกษตรนะครับในกรณีที่เกิดภัยพิบัติฉุกเฉินนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีค่าชดเชยในเกือบทุกชนิดสัตว์ตั้งแต่โคเนื้อกระบือแพะแกะสุกรนะครับสัตว์ปีกนะครับแต่ว่าในระดับที่แตกต่างกันและแล้วก็ คนละไม่เกินนะครับ
อืม
แต่ก็ยังก็ยังดีกว่านะครับที่เราจะเสียหายไปแล้วก็อาจจะมีสัตว์ตายหรือว่าสูญหายโดนน้ำพาไปอะไรประมาณนี้ครับก็ก็คิดว่าท่านควรที่จะไปดำเนินการนะครับและเร่งไปไปดำเนินการซึ่งกรมปศุสัตว์ที่เราเปิดให้ขึ้นทะเบียนอยู่ตลอดเวลานะครับทุกตามเวลาราชการนะครับ
ค่ะ ค่ะนะคะซึ่งในส่วนของ
อ่า
อ่า กรมปศุสัตว์เองนะคะ โดยสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเนี่ยก็ได้มีการเร่งรัดให้เกษตรกรได้ไปขึ้นทะเบียนหรือว่าปรับปรุงทะเบียนให้เป็นปัจจุบันอยู่ตลอด
ถูกต้องถูกต้องครับท่านครับครับ
ค่ะนะคะ ซึ่งเกณฑ์ในการให้การช่วยเหลือเนี่ยมันก็ไม่เท่ากัน อย่างสมมุติอย่างโคกระบือเนี่ยต้องไม่เกินรายละกี่ตัว ห้า ตัว หรือเพะ
อ่าห้าตัวครับห้าตัว
แพะแกะไม่เกิน สิบ ตัวอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มันจะมีเงื่อนไขในการที่จะให้การช่วยเหลือ
แล้วก็จะมีแต่ละช่วงอายุว่าเช่นโคสองปีขึ้นไปนี่จะได้ตัวละไม่เกินสามหมื่นห้าอะไรประมาณนี้ครับก็
อ๋อค่ะ นะคะ
ใช่ฮะ
แต่ถ้าอายุประมาณ หนึ่ง ปีก็ สองหมื่นสอง
ก็จะมีเรทอยู่ครับครับครับจะมีเรท
อยู่อยู่ประมาณมันจะมีเรทอยู่ตรงนี้ค่ะซึ่งตรงนี้เหมือนอย่างที่ทางคุณวิสิตบอกก็คือดีกว่าที่เราไม่ได้อะไรเลย
ใช่ใช่ครับ
ดีกว่ามีความ มีความสูญเสียอย่างเดียว ถ้าท่านไม่ไปปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน
ใช่ครับคือถ้าถ้าท่านไม่ไปปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรก็เท่ากับว่าทางราชการไม่มีหลักฐานอะไรที่จะไปยืนยันให้กับท่านได้ว่าท่านสามารถที่จะเบิกค่าชดเชยได้นะอะไรประมาณนี้ครับ
<coughs> อืม ค่ะ นะคะ ทีนี้ในส่วนของโรคระบาดในช่วงหน้าฝนล่ะคะ มีอะไรที่น่ากังวลแล้วก็ต้องเฝ้าระวังบ้างคะ
อ่าโรคระบาดนะครับในช่วงหน้าฝนนี้ก็น่าจะเป็น คล้ายๆคนนะครับในเรื่องของทางเดินหายใจนะครับทั้งไม่ว่าจะเป็นพวกสัตว์ปีกหรือว่าโคเนื้อ
ค่ะ
กระบือนะครับแล้วก็ โรคที่สำคัญในโคอีกหลายๆโรคนะครับเป็นพวกเรื่องของโรคไข้สามวันอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ ถ้าถ้าถ้าจะมีโรคระบาดนะครับก็จะเป็นโรค ปากและเท้าเปื่อยนะครับซึ่งในจังหวัดตรังตอนนี้ยังไม่มีนะครับแล้วก็ในประเทศไทยก็คิดว่ายังไม่มีตอนนี้นะครับครับผม
อืม ยังไม่มี ค่ะ นะคะ ก็ อ่า เรียกว่าเกษตรกรเองก็ต้องดูแลสัตว์ของตัวเอง คอยสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดมัน
ใช่ครับทีนี้เนี่ยผมผมเน้นย้ำในเรื่องของก่อนเกิดภัยก็คือเรื่องของการจัดการนะครับการจัดการเช่นว่าเราควรจะมี
ค่ะ
คอกมีหลังคามีผนังกันฝนอะไรประมาณนี้นะครับที่
อื ม
คือก็สัตว์ก็เหมือนคนแหละครับคือเขาก็ถ้าได้รับ พวกฝนหรือว่าลมอะไรหรือการเปลี่ยนแปลงอะไรพวกนี้เขาจะมี จะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพได้เพราะนั้นเนี่ยตรงนี้คือเป็นความถือว่าเป็นความรับผิดชอบของพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ต้องมาใส่ใจตรงนี้นะครับ
ค่ะ อืม
คือเราอาจจะไม่ไม่ต้องไปรอทางราชการมาช่วยเหลือนะครับตรงนี้เราทำได้เองนะครับ
ค่ะ นะคะ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของ ถ้าเป็นโคกระบือนะครับแพะแกะนี่ก็จะจะในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเรื่องอาหารสัตว์ซึ่งเป็นพวกอาหารหยาบพวกหญ้า สายพันธุ์ต่างๆนะครับโดยเฉพาะพวกเนเปียปากช่องอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดท่านไม่มีพื้นที่นะครับก็สามารถที่จะขอสนับสนุนได้ที่สถานีวิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ตรังนะครับ
ค่ะ นะคะ
นะครับ
ก็เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเกิดภัย
อ่า
ซึ่งณปัจจุบันถึงแม้ฝนจะตกลงมาเยอะในพื้นที่จังหวัดตรัง แต่ยังไม่มีพื้นที่ไหนประสบภัยน้ำท่วม
อ่าใช่ครับ
อันนี้ก็เตรียมทั้งการดูแลสุขภาพสัตว์ เรื่องของโรงเรือน คอกเลี้ยงสัตว์ ทุกอย่างก็ต้องมีความพร้อมนะคะ
ครับ
ในการที่จะรับมือ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการเตรียมเสบียงอาหารสัตว์ ทราบมาว่าในส่วนของโควตาของสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตรังที่จะได้จากศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ตรังก็มีอยู่ เรามีการบริหารจัดการเสบียงตรงนี้กันยังไงคะ
เอ่อ ครับก็ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เกิดภัยนะครับในกรณีที่ท่านเดือดร้อนเนี่ยท่านสามารถที่จะ เอ่อไปแจ้งความประสงค์ที่ทางปศุสัตว์อำเภอนะครับกรณีที่เกิดภัยแล้วก็ เอ่อทางอำเภอนี้ได้ประกาศ ภัยนะครับเอ่อทางจังหวัดนี้ได้ประกาศภัยว่า ท่านประสบภัยแล้วนะก็คือเดี๋ยวทางทางอำเภอนี้ก็จะประกาศให้ท่านมารับความช่วยเหลือนะครับในเรื่องของหญ้าอาหารสัตว์อันนี้คือทางรัฐที่เราเตรียมความพร้อมให้ท่านแล้วก็
อืม
มีอยู่หลายหมื่นกิโลนะครับในส่วนโควต้าของปศุสัตว์จังหวัด
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีของกรมอะไรอีกแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ความพร้อมของท่านนะครับก็ควรจะมี นะครับทีนี้เราของทางโครงการของทางปศุสัตว์นี้ก็จะมีโครงการเรื่องคลังเสบียงซึ่ง ก็มีกระจายอยู่หลายตำบลนะครับก็ให้ท่านไปดูแล้วก็ไปรวมกลุ่มกันแล้วกันว่าเรา จะมีการบริหารจัดการเพื่อช่วยเหลือตัวเองตรงนี้ในเบื้องต้นก่อนนะครับ
อ๋อ เป็นคลังเสบียงอาหารสัตว์ประจำตำบล
เป็นเป็นคลังเสบียงอาหารสัตว์ประจำตำบลแล้วก็ทางทางทางรัฐนี่ทางราชการนี่ก็ให้การสนับสนุนไปนะครับก็ น่าจะสองร้อยห้าสิบฟ่อนนะครับในเบื้องต้นนะครับแล้วก็ให้ทาง
ค่ะ
ท่านนี่ไปบริหารจัดการกันเองนะครับอาจจะเป็นการ ซื้อแล้วก็นำมาเปลี่ยนอะไรประมาณนี้ครับเป็นการเอ่อเป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับการเลี้ยงสัตว์นะครับ
อะฮะค่ะ ไม่ใช่ว่าให้ไปแล้วก็ให้ไปเลย จบไปแล้วก็ต้องขอรอรับของใหม่อะไรเงี้ยแต่ต้องบริหารจัดการกันเอง
อ่าใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็ ใช่ครับแล้วก็เน้นย้ำว่าทางท้องถิ่นเนี่ยได้เห็นด้วยตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะไปทำโครงการอะไรขึ้นมาได้เพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้
อืม
อ่านะครับทางท้องถิ่นซึ่งท่านอยู่ในส่วนท้องถิ่นอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับท่านสามารถที่จะไปไปช่วยเหลือเกษตรกรในในส่วนการขาดแคลน ในเรื่องอาหารสัตว์กรณีที่ปกติท่านก็สามารถที่จะใช้เป็นการเลี้ยงได้กรณีที่ท่านเกิดภัยพิบัติท่านก็สามารถแก้ปัญหาในเบื้องต้นให้กับเกษตรกรได้
อืม
อ่านะครับ
ค่ะ นะคะ คือเรามีการเตรียมการตั้งแต่ก่อนเกิดภัย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเฝ้าระวังโรคระบาดในสัตว์ การหมั่นสังเกตสุขภาพสัตว์ของเลี้ยงของตัวเอง การตระเตรียมโรงเรือนนะคะ อ่า คอกเลี้ยงสัตว์เนี่ยให้มันเหมาะสมนะคะคุณผู้ฟัง แล้วก็ อ่า ถ้าเป็นไปได้เกษตรกรมีพื้นที่ก็ควรจะปลูกพวก
อ่าควรจะมีคือการการครับการเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะสัตว์เคี้ยวเอื้องเนี่ยท่านควรที่จะมีพื้นที่ที่จะปลูก
อาหารสัตว์หญ้าอาหารสัตว์ สำรองไว้เนาะ
เพื่ออาหารสัตว์แล้วก็ท่านที่มีพื้นที่น้อยก็จะมี พันธุ์พืชอาหารสัตว์ที่แตกต่างกันไปท่านที่มีพื้นที่เยอะก็อาจจะเป็นพวกหญ้าลูซี่กินนีอะไรพวกนี้ครับ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวท่านไปปรึกษาได้ที่สถานีอาหารสัตว์นะตรงนี้นะครับ
อาค่ะ นะคะ แล้วก็ในการเก็บนะคะ เรียกว่า อ่า เสบียงอาหารสัตว์เหล่านี้เอาไว้ อาจจะเป็นรูปแบบของหญ้าแห้งหรือหญ้าหมักก็แล้วแต่ ปรึกษาได้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ตรังนะคะคุณผู้ฟัง
ใช่ครับแล้วก็ครับขออนุญาตก็คือที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดก็จะมีกลุ่มส่งเสริมอยู่นะครับก็
อา มีกลุ่ม อะฮะ
ใช่กลุ่มส่งเสริมกลุ่มยุทธศาสตร์เนี่ยก็เขาก็ช่วยดูแลในเรื่องของการ เมนูในการทำหญ้าหมักทำอาหารสัตว์ผสมอะไรพวกนี้ครับก็ทางปศุสัตว์จังหวัดก็มีนะครับ
อืม ค่ะ ๆ ค่ะ
อ่านะครับก็อันนี้ก็ก็สามารถที่จะ <laughs> walk in เข้าไปได้เลยที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนะครับเราก็ให้ความช่วยเหลือและให้คำแนะนำท่านได้นะครับในเรื่องของแร่ธาตุอาหารเสริมพวกนี้นะครับท่าน
ค่ะ
ในเรื่องของสุขภาพสัตว์นะนะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปคุยได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของพวกเวชภัณฑ์วัคซีนล่ะคะ เราตระเตรียมอะไรไว้
อันนี้เรามีให้ท่าน
อืม
อยู่เป็นเป็นระยะนะครับคือครับครับ
เป็น อือฮึ ค่ะ
คือคือเรามีให้ท่านตลอดนะครับ
ค่ะ
วัคซีนปากและเท้าเปื่อย วัคซีนในกระบือก็คือพวก hemorrhagic นะครับวัคซีนคอบวมนะครับแล้วก็พวกในสัตว์ปีกนะครับนี่ก็เส้นอะไรตรงนี้เรามีนะครับท่าน
มีหมดอืม
ไปติดต่อที่ปศุสัตว์อำเภอได้เลยนะครับขอให้แจ้งไปเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ นะคะ เตรียมสำรองเวชภัณฑ์อาหารเสริมแร่ธาตุวิตามินทุกอย่างเรามีเตรียมไว้ให้นะคะ นอกเหนือจากการเดินหน้าตั้งคลังเสบียงอาหารสัตว์ประจำตำบลที่จะให้เกิดความยั่งยืนในการที่จะช่วยเหลือเกษตรกรแล้วนะคะ
ใช่ครับ
เวลาสมมุติถ้ามันเกิดอุทกภัยใหญ่ๆขึ้นมาจริงๆเนี่ย เรามีการจัดตั้ง อ่า จุดอพยพสัตว์อะไรเหล่านี้ไว้ไหมคะ
มีครับมีครับของของทางปศุสัตว์นี่ได้เตรียมไว้ประมาณสิบศูนย์นะครับ
ใน สิบ อำเภอ
อ่าใช่ครับ
ค่ะ ก็เฉลี่ยอำเภอละศูนย์เป็นจุดอพยพ คือเราไม่ประมาทเนาะ ถึงมันไม่เกิดก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาเราก็เตรียมพร้อมแล้ว
ใช่ครับแต่อันนี้ทางกรมได้สั่งการให้เราเตรียมความพร้อมไว้ก่อนนะครับเพื่อืที่จะแจ้งให้พี่น้องเกษตรกรได้รับทราบว่าถ้าเกิดมีภัยเนี่ยเราจะอพยพสัตว์ของท่านไปที่ไหนนะฮะในบริเวณที่สูงตรงนี้นะครับให้ทางจังหวัดเตรียมไว้ครับ
อ ม ค่ะ เราคุยกันถึงการเตรียมการก่อนเกิดภัยในระหว่างเกิดภัย แล้วการเยียวยาฟื้นฟูหลังเกิดภัยล่ะคะ นอกจากการช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลังแล้วเนี่ย เรามีหน่วยสัตวแพทย์ที่จะลงพื้นที่เชิงรุกไปดูแลสุขภาพสัตว์อะไรเหล่านี้ไหมคะ
ครับในในเดี๋ยวขอ ย้อนไปที่ช่วงเกิดภัยก่อนนะครับช่วงเกิดภัยเนี่ย
อะฮะค่ะ
ถ้าท่านได้รับภัยพิบัตินะครับในเรื่องน้ำท่วมแล้วก็สัตว์ของท่านเสียหายอย่างนี้ท่านจะต้องอย่างน้อยต้องมีหนึ่ง รูปถ่ายซากที่ท่านเสียหายเช่นตายป่วยหรือตายพวกนี้ครับ อันให้เฉพาะตายนะครับแล้วก็ สูญหายตรงนี้แล้วก็จะต้องมีการไป ลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจด้วยนะครับเพื่อเพื่อที่จะ เป็นหลักฐานในการ
ค่ะ
เข้าคณะกรรมการเขาเรียกว่าคณะกรรมการช่วยเหลือกรณีภัยพิบัติระดับอำเภอนะครับซึ่งท่านนายอำเภอเนี่ยจะมีงบประมาณจะมีจะมีวงเงินช่วยเหลืออยู่นะครับเขาเรียกว่าคชปอนะครับก็คือ
อืม
อันนี้ก็คือท่านต้องมีหลักฐานมีรูปถ่ายอย่างเงี้ยครับเป็นเป็นอันนี้ต้องแจ้งแจ้งไปทางปศุสัตว์อำเภอในในกรณีที่ท่านท่านได้รับความเสียหายในช่วงเกิดภัยอ่านะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ต้องเตรียมให้พร้อมนะคุณผู้ฟัง ไม่ใช่แบบ เอ่อ เรา ทุกอย่างมันต้องมีหลักฐานเนาะในการเบิกจ่ายของทางราชการ
ใช่ครับในการเบิกเบิกเงินทางราชการนะครับท่านก็มีหลักฐานอยู่หกเจ็ดอย่างครับผมก็ครับ
<chuckles> ค่ะเออ ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ทุกคนมีสมาร์ตโฟนนะ
อธิบายไม่หมดครับ
ถ่ายรูปเก็บเอาไว้เกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ย ก็สามารถที่จะ อ่า ได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐ ถ้าเข้าเงื่อนไข เข้ากฎเกณฑ์กติกาเหล่านี้
ใช่ครับ
ค่ะ ในระหว่างที่เกิด เกิดภาวะน้ำท่วมเนี่ย ทีม ทีม ทีมสัตวแพทย์มีการทำงานเชิงรุกลงพื้นที่ด้วยไหมคะ
ใช่ครับเราก็มีการช่วยเหลือในเรื่องของสุขภาพสัตว์ด้วยตรงนี้ครับครับ
ระหว่างนั้น อา ค่ะ นะคะ แล้วก็หลังจาก หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องราวของการฟื้นฟู อ่าที่จะ
ใช่ครับพอหลังหลังเกิดภัยนี่ก็ต้องไปเข้ากระบวนการในการฟื้นฟูนะครับซึ่งของปศุสัตว์นี่ก็มีงบประมาณอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ
ช่วย ช่วยระเบิด ค่ะ
แต่ว่าทางท้องถิ่นหรือว่าทางจังหวัดมีงบประมาณช่วยเหลือนี่ก็จะดีดีขึ้นตรงนี้
อืมค่ะ
<laughs> ครับก็ขอย้ำเพราะว่าตอนนี้ทางปศุสัตว์ก็ไม่ได้มีงบอะไรมากมายนะครับ
ในกรณีของ ของการช่วยเหลือเวลาเกิดภัยน้ำท่วม เราจะมีถุงยังชีพนู่นนี่นั่นตลอดเลย ในส่วนของปศุสัตว์มีถุงยังชีพปศุสัตว์ด้วยไหม
มีมีมีครับมีมีบางส่วนนะครับครับครับมีมีครับ
มีเหมือนกันใช่ไหม อ๋อ ค่ะ นะคะ อ่า เราก็ อ่า ได้เห็นการทำงานของทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตรัง เมื่อครู่นี้ อ่า คุณวิศิษฐ์พูดถึงเรื่องของโรคไข้สามวัน มันเป็นยังไงคะ ไข้สามวันนี้
อ่าเป็นเป็นเป็นโรคเกี่ยวกับเชื้อไวรัสนะครับซึ่งวัววัวทั่วไปนี่อ่าวัวพื้นเมืองเนี่ย
อ๋อ
ผมก็ได้อยู่ในวงการมานานพอสมควรวัวพื้นเมืองนี่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเป็น
อือฮึ
นะครับแต่ว่าพอมาหลังๆนี่พอเราดูแลดีเช่นพวกวัวชนเนี่ยครับ
อา ค่ะ
เขาจะเป็นนะตอนตอนนี้จะเริ่มเป็นเมื่อก่อนนี้ก็
อ๋อ
เกษตรกรก็ไปกินอ่ายาเขียว <laughs> ยาเขียวใหญ่แล้วกินแล้ว
เออค่ะ
หายเองก็มีหายเองนะครับหายหายเองก็มีแต่ว่า
อ๋อค่ะ
จริงๆแล้วในวัวชนนี่ควรที่จะมีการรักษา
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยเขาไว้นานนี่เขาก็สุขภาพเขาจะทรุดโทรมนะครับครับ
ค่ะ นะคะ ก็มันเกิดจากพวกแมลงดูดเลือด อะไรพวกนี้หรือเปล่าคะ?
อ๋อไม่ใช่ครับแต่ตรงนั้นคือ lumpy skin อีกตัวหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เราเรา
อือฮึ
เว้นว่างจากการระบาดไปเมื่อสามปีที่แล้ว
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ นะคะ ก็ อ่า ระมัดระวังค่ะคุณผู้ฟังคะ มีไม่กี่โรคที่จะต้องระวังในช่วงหน้าฝน ปากเท้าเปื่อย คอบวมด้วยไหมคะ คอบวม?
คอบวมก็ยังไม่มีการระบาดนะฮะคือคือคือโรคพวกนี้ไม่ไม่ได้เกิดขึ้นเองนะครับเดี๋ยวมันอาจจะมีการแพร่
อะฮะ อะฮะ อ๋อมันเป็นการแพร่มา
แพร่ระบาดมาจากที่อื่นนะครับจริงๆนะในตัวหลักหลักวิทยาศาสตร์เขาก็อ่าเป็นเป็นเชื้อที่อยู่ภายในร่างกายอยู่แล้วแหละแต่ว่าครับแต่ว่าส่วนใหญ่มันมาจากการระบาดทั้งนั้นนะครับ
อืม ค่ะ อืมอืม
ครับ
ค่ะ นะคะ นี่ก็ อ่า เป็นในส่วนของการเตรียมการนะคะ รับมือภัยพิบัติในช่วงหน้าฝนนะคะ แต่ว่าสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตรังเนี่ยก็ไม่ได้ ไม่ได้ดูแลเฉพาะเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะ เห็นลงพื้นที่ไปตรวจ <coughs> พวกฟาร์มที่จะไปประเมินอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อใช่ครับตรงนั้นเป็นงานที่ผมรับผิดชอบอยู่ก็คือกลุ่มพัฒนาคุณภาพสินค้าซึ่ง
อืม
เอ่อตอนนี้ก็ครัวไทยสู่ครัวโลกครับ <laughs> ตามที่ครับก็เราก็มีการส่งออกนะครับไก่เนื้อเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะบริโภคภายในประเทศ
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะครับก็มีการส่งออกไปต่างประเทศก็คือต้องเขาเรียกว่าต้องมีระบบมาตรฐานฟาร์มหรือ
อืม
จี เอ พี นะครับ
อ๋อ การปฏิบัติที่ดีอะไรสักอย่างหนึ่งมาตรฐานการปฏิบัติที่ดี
อ่าการปฏิบัติตามหลักการเกษตรที่ดีนะครับครับ
เด้อค่ะ ตรงนี้เราเข้าไปดูอะไรบ้างคะ
ที่ดีทางการเกษตรครับ เอ่อรายละเอียดนี่ก็ถ้าเป็นระบบมาตรฐานฟาร์มนี่ก็จะมีเยอะเยอะเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็เอ่อ
อือฮึอย่าง
เกษตรกรนี่ต้องมีค่อนข้างที่ต้องต้องมีทุนนิดนะครับต้องมีทุนในระดับหนึ่งแล้วก็ต้องมีการเตรียมความพร้อม
อืม
นะครับต้องมีเอ่อบริษัทที่มา contact ด้วยนะครับเพราะว่าจะต้องมีสัตวแพทย์ควบคุมฟาร์ม
ค่ะ อืม
นะครับต้องเป็นของเอกชนนะครับเพราะว่าทางราชการเนี่ยเป็นแค่ผู้ตรวจ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่านะครับ
นะคะ ทีนี้ ทีนี้เราก็ต้อง เราจะต้องประเมินกัน อ่า ประมาณระยะเวลา
คือคือมาตรฐานฟาร์มนี้ก็คือเอ่อตอนนี้ที่ที่ทำที่กรมประกาศอยู่ก็มีแต่ในเรื่องของไก่เนื้อนะครับ
ไก่เนื้ออะฮะ
มีไก่เนื้อสุกร
เห็นวันก่อนลงพื้นที่ห้วยยอด อะฮะ
ใช่ครับไก่เนื้อสุกรแล้วก็โคเนื้อซึ่งในจังหวัดตรังนี่ตามที่ขึ้นทะเบียนผมดูแล้วมีตัวเลขไก่อยู่เกือบเกือบล้านตัวเหมือนกันครับ
อ๋อค่ะ
ไก่เนื้อนะครับแล้วก็มีการ
ค่ะ
ส่งออก นะครับไม่ไม่บริโภคไม่หมดภายในจังหวัดนะครับ
อืม มันจะมีมาตรฐานเนาะ เป็นแบบประเมิน ก็ติ๊กดูสภาพเบื้องต้นเออ checklist checklist ประมาณนั้น
ก็จะเป็น checklist นะครับ checklist ว่าระบบการ อ่า ระบบการควบคุมโรคหรือว่าระบบการโรงเรือนรั้วรอบขอบชิดเป็นยังไงการ
อืมค่ะ
การฆ่าเชื้อโรคอะไรเป็นยังไงการดูแลสัตว์ป่วยเป็นยังไงอะไรพวกนี้นะครับการให้อาหารอะไรยังไงตรงนี้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่ามันเรียบร้อยตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดมีอะไรขาดตกบกพร่อง เราก็ต้องให้คำแนะนำเขาปรับปรุง
ก็ครับทางครับทางจังหวัดก็มีการแนะนำให้ปรับปรุงนะครับท่านปรับปรุงได้ก็จะผ่าน ผ่านเกณฑ์นะครับ
อืม ค่ะ
ก็ท่านก็จะได้รับใบมาตรฐานไปซึ่งก็ต่ออายุประมาณสามปี
อา มีอันหนึ่งที่สงสัยมากเลย เพราะเห็นแวบ ๆ ว่าท่านปศุสัตว์เนี่ย ท่านไปพบกับพัฒนาชุมชนเรื่องของการผลักดันหมูแผ่นให้เป็นโอท็อป
อ๋อครับ
อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ก่อนหน้าเนี้ยมันจะมี อ่า โครงการที่จะไปให้ความรู้เกี่ยวกับการเพิ่มมูลค่าผลพลอยได้จากการผลิตหมูย่างเมืองตรัง ตรงเนี้ยเอ่อ
ครับครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องสัตว์นี่คือเกี่ยวข้องกับเราโดยตรง แสดงว่าเราไม่ได้ดูแค่ แค่การรักษาการฉีดวัคซีนการบริการเรื่องพิษ
คือคือของปศุสัตว์นี่ก็ดูเกือบ ทุกทุกสัตว์
เยอะเนาะค่ะ
<laughs> ครับถ้าพูดง่ายๆคือ
<chuckles>
คือเกือบทุกสัตว์แล้วก็เอ่อในด้านด้านเฮลก็คือด้านด้านสุขภาพสุขาภิบาลของคนการบริโภคนี่ก็ดูเรื่องของมาตรฐานสินค้าเรื่องของ
ค่ะ อืม
เอ่อผลิตภัณฑ์ที่ไปเกี่ยวกับทางสาธารณสุขนี่เราเราก็ช่วยช่วยกันดูอยู่ตรงนี้ครับ
ค่ะ แสดงว่ากรมปศุสัตว์นี้ต้อง ต้องพัฒนาศักยภาพให้ อ่า เกษตรกรเครือข่ายของเรา ที่จะสร้างผลิตภัณฑ์จากผลผลิตที่เขาทำ
ใช่ครับของของหมูย่างนี้ก็คืออ่ามันมีประเด็นหนึ่งว่าหมูย่างนี่คือเราเราเอาหมูมาตัวหนึ่งนี่เราไม่ได้ยะเราไม่ได้ขายทั้งตัว
ใช่ๆ
เพราะฉะนั้นมันจะเหลือบางส่วนอย่างเช่นประมาณสักสี่สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อา ชิ้นส่วนบางอย่างอะฮะ
ท่านหัวหน้าก็เลยคิดว่าเราน่าจะมีการนำไปแปรรูปไหมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับก็ได้นำเสนอไปทางโครงการทางจังหวัดแล้วก็ทางจังหวัดรับทราบแล้ว
ค่ะ
ก็พอดีว่าเมื่อวันศุกร์นี้ทางกองผลิตภัณฑ์ของกรมปศุสัตว์นะครับก็ก็มีหน้าที่ในการแปรรูปแล้วก็อบรม
อืม ค่ะ
อบรมพวกเกษตรกรนะครับให้ให้นำพวกผลิตภัณฑ์พวกนี้มา มาแปรรูปดูนะครับว่ามันจะเป็นอะไรได้บ้างเช่นหมูแผ่น
อือฮึ
อันนี้ท่านว่าเนี่ยครับก็สามารถที่จะผมคิดว่าน่าจะน่าจะทำตลาดได้ดีอยู่นะครับเพราะว่า
ค่ะ
ในเซเว่นก็มีขายนะครับแต่ว่าไม่ใช่ของหมูย่างเมืองตรังนะครับแต่ว่านี่
อา ค่ะ ๆ
นี่ก็เป็นหมูแผ่นที่ เป็นรสของหมูย่าง นะครับรสหมูย่างก็น่าจะเป็นโอท็อปได้นะครับท่านหัวหน้าก็ไปไปขึ้นทะเบียนเป็นโอท็อปไว้นะครับ
เออเราเรา ค่ะ เราไปต่อยอด
อันนี้ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ <chuckles>
ในพื้นที่จังหวัดตรังนะครับก็ นะครับเพื่อการประชาสัมพันธ์ตรงนี้ไป
ก็สามารถที่ที่จะอุดหนุนกันได้นะคะคุณผู้ฟังนะคะ
ครับ
มันก็ อ่า เข้าเป็นส่วนหนึ่งของ โอท็อป เป็นผลิตภัณฑ์ ต่อไปก็จะพัฒนาดาวต่าง ๆ ขึ้นมาเออ
ใช่ครับต่อไปอาจจะไปต่อยอดอาจจะมีผู้ประกอบการที่ที่ไปเปิดตัวแปรรูปตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะนำนำผลิตภัณฑ์จากหมูนี้ไปทำได้นะครับก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ค่ะ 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 ยี่ห้ออะไรแล้วจำไม่ได้ มีแต่คำว่า Pork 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 คุณผู้ฟัง
ครับผม
ก็คอย คอยไปหาดูเนาะ
คริสปี้พ็อก
ถ้าผลิตภัณฑ์ อ่า ถ้าเป็น ผ อ่า ผลิตในจังหวัดตรังนี่ เราได้ช่วยกันอุดหนุน
ใช่ครับก็หมูย่างเราก็ได้ จี ไอ แล้วนะครับครับ
อาค่ะ หมูย่างได้ จี ไอ แล้วชิ้นส่วนที่เหลือเนี่ยมันเยอะมากจริง ๆ เลยนะคะ แล้วก็เห็นไปอบรม อ่า เกษตรกรที่ ที่จะให้ความรู้ด้านการผลิต อะ อะไร อาหารสัตว์ มันเป็นตัวย่อภาษาอังกฤษจำไม่ได้แล้ว <chuckles>
เออผม พอดีอยู่คนละกลุ่มกันแต่ว่าเป็นของกลุ่มครับกลุ่มกลุ่ม
<chuckles> ก็อยู่คนละกลุ่ม ค่ะ นะคะก็มีเรียกว่าป
เทคโน
ปศุสัตว์นี้ดำเนินการแบบหลากหลายมาก
เออใช่ครับค่อนข้างที่จะเป็นงานที่หลากหลายนะครับของกรมปศุสัตว์ครับ
มากเลยทีเดียว ค่ะนะคะ มีอะไรที่อยากจะฝากไปถึงพี่น้องเกษตรกรของเราในช่วงหน้าฝนบ้างคะ เชิญเลยค่ะ
ช่วงหน้าฝนนะครับก็พี่น้องเกษตรกรนะครับก็อย่างเหมือนเดิมนะครับก็คือต้องหมั่นดูแล สุขภาพสัตว์ของท่านเองนะครับแล้วก็ท่านต้องเตรียมความพร้อม ในเบื้องต้นนะครับที่อย่างที่บอกครับเพื่อไม่ได้ไม่จะไม่รับ ผลกระทบมากเกินไปนะครับ เท่าที่ท่านสามารถทำได้
ค่ะ
นะครับทีนี้ในส่วนของปศุสัตว์จังหวัดตรังนะครับตัวแทนของกรมปศุสัตว์นี้ก็มีความพร้อม ที่จะดูแลท่านนะครับขอให้ท่านเดินเข้ามาในส่วนของปศุสัตว์อำเภอ ในส่วนของอาสาปศุสัตว์ในพื้นที่ในส่วนของเจ้าที่ผสมเทียม ในพื้นที่ทั้งจังหวัดนะครับเรามีอยู่หลายท่านนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปพูดคุยปรึกษา นะครับถ้าท่านมี มีความเดือดร้อนนะครับหรือมีข้อสงสัยอะไรนี้ท่านสามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ปศุสัตว์จังหวัดก็จะมีเบอร์ติดต่ออยู่นะครับก็คือ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง แปด สาม เจ็ด เจ็ด
ค่ะนะคะก็สามารถเดินเข้าไปที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอหรือสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตรัง
ครับผมครับ ใช่ครับใช่ครับเจ้าหน้าที่เรามีอยู่ทั่วครับครับครับทั่วไปครับผม
ได้เลยนะคะ ค่ะมีปัญหามีอะไรนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของฟาร์มต่างๆ ที่ต้องการที่จะยกระดับมาตรฐานฟาร์มของ ของตัวเอง ก็ปรึกษา ในส่วนของกลุ่มพัฒนาคุณภาพสินค้าปศุสัตว์ได้
อันนี้โดยตรงครับผมครับ
โดยตรงเลยนะคะ
ครับผมครับ
กับนายสัตวแพทย์ชำนาญการพิเศษคุณวิสิตทองเที่ยงหัวหน้ากลุ่มพัฒนาคุณภาพสินค้าปศุสัตว์สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตรังนะคะคุณผู้ฟังวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆค่ะที่ให้เกียรติสวทตรังของเราและก็ขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังกันด้วยนะคะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้หลังข่าว เก้านาฬิกาวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการเวทีคนตรังได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทตรัง ฟังทั่วโลก
ผู้หญิงที่สวยอย่างคุณทำบุญไว้ด้วยอะไร จึงสวยน่าพิสมัยน่ารักน่าใครพริ้มพราวคงถวายมะลิไหว้พระ วันนะจึงได้นวลขาวเนตรน้อยดังสอยจากดาวกระพริบพราง